สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทิปมีความสุข happy มากเลยค่ะ เย็นนี้ก็อยู่กับทิปที่สวนเศรษฐกิจพอเพียงของวสท.อุทัยธานีเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนคะเมื่อเช้าทิปก็มารดน้ำนะคะ แต่ทิปไม่ได้ถ่ายไว้ค่ะ ทิปรีบ ส่วนเย็นนี้ทิปก็ไปทำการเอาวงบ่อปูนซีเมนต์มาเหมือนเดิมนะคะ วันละวงค่ะ ไม่ไปขนมากนะคะทุกคน วันละวงก็พอ ขนมากก็เหนื่อยนะคะ วันนี้ทิปก็ตัดสินใจยากหน่อยในการวางวงบ่อ และแล้วทิปก็มีที่วางแล้วค่ะ ทุกคนเห็นน้องควายมองทิปไหมคะ ทิปก็จะทำการวางตรง ตรงนี้จะเป็นบริเวณของอ่าใกล้หอพักนะคะ ทิปก็จะวางตรงนี้แหละ แล้วก็จะปลูก อ่ามะนาวให้เต็มเลยค่ะ ทิปจะไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างค่ะ ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดเลย วันนี้ทิปกินกาแฟตอนเย็นทิปรู้สึกกระปรี้กระเปร่ารู้สึกมีแรงขึ้นมาค่ะ ใจสั่นๆ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าทิปจะทำอะไรอีกบ้าง ทุกคนคะเวลาทิปทำงานในสวนแบบเนี้ย ในหัวทิปเนี่ยจะคิดนั่นคิดนี่ คิดว่าตรงนี้จะวาง อะไร คิดว่าตรงนี้จะปลูกอะไร คิดว่าตรงนี้จะต่อจะต่อเติมอะไรเพิ่มใส่อะไรเพิ่มให้มันดูดีขึ้นดูสวยขึ้น ทุกคนคะที่ทิปก้มลงไปเก็บนี่ก็คือเก็บขี้ควายนะคะ เก็บขี้ควายใส่ในกระถางของถั่วฝักยาวค่ะ แล้วขณะที่ทิปเก็บนะคะ ทิปนึกถึงที่บ้านทิปเมื่อก่อนน่ะ คืออ่าเหมือนว่า ตามความเชื่อของโบราณน่ะ เวลาเขาแบบเป็นแผลเป็นอะไรน่ะ เขาจะเอาขี้ควายไปทาเท้าบอกว่ามันเย็นแล้วมันก็หาย แต่พอมาคิดอีกทีมันไม่ใช่นะคะ มันสกปรกมากเลยขี้ควายอ่ะ มันมีหนอนมีอะไรเมื่อกี้ที่ทิปเก็บเข้าไปอะ ตอนนี้ก็ทำการรดน้ำถั่วลันเตาเหมือนเดิมค่ะที่ปลูกไว้ วันนี้ ดูภาพแล้ว หดหู่ใจมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าใบมันเหี่ยว มันโดนแดดแรงนะคะ รับแดดแรงมากวันนี้ ระหว่างที่ทิปรองน้ำใส่บัวรดน้ำทิปก็จะทำการ ขูดวงบ่อนะคะ ขุดดินออกจากวงบ่อ เพื่อที่ว่าจะผสมดินใหม่ เวลาปลูกผักจะได้งามค่ะ ผสมกับปุ๋ยขี้ไก่นะคะ รอบนี้ทิปวางแผนไว้อย่างนั้นค่ะ ตอนนี้ทิปก็ไปเอาจอบที่แข็งแรงกว่านี้นะคะ มางัดวงบ่อขึ้นมาค่ะ ถ้าจอบแบบอ่อนๆก็งัดไม่ขึ้นนะคะ กลัวมันจะหักอีก ทิปก็เลยต้องเอาจอบที่แข็งแรงทนทานนะคะ มางัดขึ้นมา ก็งานออกได้นะคะ เป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กแต่แข็งแกร่งอยู่นะคะ บอกไว้เลย ตอนนี้มันก็มืดแล้วนะคะ แต่ว่ากล้องทิปอะโอเคมากเลยสินะ มันดูสว่างอยู่ทั้งที่แบบทิปจะมองไม่เห็นแล้วอะค่ะ อย่างว่านะทุกคน ทิปแบบปลูกถั่วลันเตาอะสองชนิดใช่ไหม อีกชนิดหนึ่งน่าจะไม่รอด ดูจากดูจากท่าแล้วอะ คือเหี่ยวแบนตั้งแต่แล้วตอนเนี้ย
ขุดวงบ่อไปด้วย รดน้ำไปด้วยนะคะ คือทำสองอย่างใน
เวลาเดียวกันนะคะทุกคน คือทิปจะสลับแบบเนี้ย เพราะว่าทิปเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็จะสลับไปสลับมา เพราะทิปเป็นคนที่ขี้เบื่อนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะต้อง อ่า พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาชมนะคะ เข้า เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ